สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของบทบาทที่หลากหลายของตัว Y นะคะ เป็นเรื่องสุดท้ายของ phonics นะคะ เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้บทบาทที่หลากหลายของตัว Y เนี่ย ตัว Y จริงๆแล้วมันเป็นพยัญชนะเหมือนกับตัว R ค่ะ ตัว R ก็เป็นพยัญชนะ แต่ตัว R จะเป็นสระก็ต่อเมื่อตัว R มาเจอกับ A E I O U ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ แต่นี้ตัว Y เนี่ยนอกจากเป็นพยัญชนะแล้วก็ยังสามารถเป็นสระได้ด้วย ฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่าบทบาทที่หลากหลายของตัว Y มีอะไรกันบ้างนะคะ ตัว Y เขาบอกว่ามีหลายเสียงมีดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ตัว Y ก็เป็นเสียงพยัญชนะได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 2 ตัว Y เป็นเสียงสระเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ส่วนข้อที่ 3 เป็นสระเสียงยาว และข้อที่ 4 และตัว Y คือไม่ออกเสียงก็เรียกว่า silent Y นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ตัว C ที่เป็นเสียงเคและก็ตัว G ที่เป็นเสียงเกนะคะ มันมาก่อนตัว Y ปั๊บเนี่ยจะได้เสียงเป็นแบบนี้นะคะ C คู่กับ Y นะคะ เสียงเคกับเสียงเยมาเจอกันก็กลายเป็นเสียง เสียงเสนั่นเอง แล้วก็ตัว G เสียงเกมาคู่กับตัว Y นะคะ เสียงเยก็จะกลายเป็นเสียงเจนั่นเองนะคะ เสียงก็จะมีหลากหลายเสียง ฉะนั้นนักเรียนต้องดูให้ดีนะคะว่ามันมาเป็นแบบไหน ตอนนี้เรามาดูกันทีละข้อนะคะ ดูข้อที่ 1 เขาบอกว่าตัว Y เป็น consonant sound ก็คือเป็นเสียงพยัญชนะ โดยปกติของเขานะคะก็คือเป็นเสียงพยัญชนะ เสียงพยัญชนะตัว Y ก็จะอยู่ด้านหน้านะคะ เช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะอ่านว่า yes yet yam yard yell yolk yawn yeast อันนี้นะคะ ตัว Y เป็นเสียงพยัญชนะ ต่อไปนะคะข้อที่ 2 ตัว Y เขาเรียกว่าเป็น short sounds ก็คือเป็นสระเสียงสั้นนั่นเองนะคะ Y ก็คือจะเท่ากับสระอี มีตัวสะกด 1 ตัวหรือ 2 ตัวนะคะ ตัว Y จะเป็นสระอีกลายเป็นเสียงสั้นไปนะคะ ก็จะมีคำมาให้ดูนะคะ คำแรกคือคำว่า myth myth อย่าลืมนะคะ digraph เสียง the แต่ไม่สั่นสะเทือน อันนี้อ่านว่า myth myth ตัว y กลายเป็นสระอีนะคะ อ่านว่า myth ตัว C เจอกับตัว y เมื่อกี้คุณครูบอกเป็นเสียงเสฉะนั้นคำนี้ก็จะอ่านว่า zist cyst นะคะ ต่อไปนะคะ lin ต่อไปนะคะ นี่ตัว N ไม่ออกเสียงนะคะ อ่านว่า him him ต่อไปตัว G เจอกับตัว Y นะคะ ตัว G เจอกับตัว Y เสียง J คำนี้ก็จะอ่านว่า gym gym แต่คนไทยชอบเรียกยิม ไปโรงยิม แต่ชาวต่างชาติจะอ่านว่า gym gym ต่อไปนะคะ clipped clipped ต่อไปนะคะ jeep jeep อันนี้อ่านว่า lint lint ต่อไปนะคะ sylph sylph อย่าลืมนะคะตัว P กับตัว H เจอกันจะเป็นเสียง F อันนี้อ่านว่า sylph ต่อไปนะคะ sim sim อันนี้นะคะบทบาทที่ 2 ตัว Y ต่อไปมาดูบทบาทที่ 3 ตัว Y นะคะ ตัว Y ก็คือ long sound เขาเรียกว่าสระเสียงยาว สระเสียงยาวก็จะได้ 2 ตัว มีสระ I กับสระ A อ่ะตอนนี้มาดู 3.1 ตัว Y เป็น stand alone ก็คือตัว Y มาตัวเดียว ไม่มีสระตัวอื่นตามมานะคะ มาตัวเดียวจะได้เป็นสระ I นะคะ คำนี้ก็จะเลยอ่านว่า buy fly try spy style climb อีกรอบนะคะ buy fly try spy style climb อันนี้ตัว y มาตัวเดียวไม่มีสระตัวอื่นตามมา ต่อไปดู 3.2 เขาบอกว่าตัว y มาก่อนตัว e ก็จะได้สระ i เหมือนกันนะคะ คำแรกอ่านว่า type type คำนี้จะอ่านว่า style style จำได้ไหมคะ L E O ต้องอ่านออกเสียงด้วยนะคะ เป็น style style อันนี้ style อันนี้ style style ครูเว้นตรงกลางไว้ คำนี้นะคะ ไม่ได้เป็นสระไอแหละ กลายเป็นสระอี คำนี้จะอ่านว่า pure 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 อย่าลืมนะคะ มีตัว r ด้วย pure pure เป็นข้อยกเว้นนะคะ ต่อไปดูบทบาทที่ 4 ของตัว y นะคะ ก็คือ silent y ก็คือตัว y มันไม่ออกเสียงนะคะ y ก็จะเท่ากับสระ a หรือสระ e นั่นเองนะคะ a หรือ e นะคะดูคำแรกนะคะ คำนี้จะอ่านว่า play play day day tray tray bay bay lay lay ส่วนตัวนี้นะคะ สระเป็นตัว e นะคะ อ่านว่า key key ตัวนี้เป็นตัวที่ 8 Q มากับ U จำได้ไหมคะ extra brains เสียงขวขวแล้วก็มี ay แต่อันเนี้ยมันไม่ได้อ่านแบบ day หรือว่า play มันจะอ่านว่า quay quay ตัวนี้แปลว่าท่าเรือ ตัวนี้ key เหมือนกันนะคะ เขียนคนละอย่าง อันนี้จะแปลว่าลูกกุญแจ อันนี้ quay แปลว่าท่าเรือ เขียนอย่างนี้นะคะ อ่านว่า key อย่าไปอ่านแปลกนะคะ อ่านว่า key อันนี้ก็ key เหมือนกันแต่เขียนต่างกันนะคะ ความหมายก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นตัว Y จะมีบทบาทที่มันหลากหลายนะคะ นักเรียนก็ลองไปดูนะคะ เพราะครูก็ทำมาให้เข้าใจง่ายนิดนึงนะ แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนลอกอย่าลืมเขียนวันที่ แล้วอะไรที่เป็นหัวข้ออย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้ให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เป็นเรื่องสุดท้ายที่เราเรียนกันในเรื่องของ phonics นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ